สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะ อยู่ผมกับนายโอ๊ตตี้นะครับผมกับเอ่อเกมนี้อีกแล้ว ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา เอ้ยไม่ใช่วันนี้สิ คือก็ cast ในวันเดียวกันนี่แหละนะ กับคลิปที่แล้วนะที่ผมเอาตัวละครอีกอันนี้อีกตัวละครหนึ่งตัวละครนี้จะเป็นทางด้านเอ่อสายฮิวนะ สามารถเพิ่มเลือดให้ตัวเองได้ ถนัดทางกะทางด้านการโจมตีระยะกลางนะครับผม ซึ่งเอ่อเน้นทางการทางด้านการ support ให้กับเอ่อ คนในตี้เออพูดง่ายๆคือคนคนในทีม ซึ่งแน่นอนว่า ความเกรียนของมันก็คืออยู่การฮิล บวกกับเอ่อปืนนะครับผมปืนนี่จะเน้นปืนอ่ายิงระยะกลางอย่างเดียวนะ ซึ่งจะเป็นอะไรที่เจ๋งโคตรนะ โอเค เรามาเริ่ม เอ่อ ลองเล่นกันเลยดีกว่านะ ผมหาห้อง หาห้องดีๆเล่นสักสักห้องหนึ่งนี่กันเนี่ย อันนี้ปักธงไว้ปักธงไม่หนุก ต้องคิว นี่คิวกัน <coughs> ลมครับลมลมไว้ก่อนนะครับลม ดูดีมีออร่า โอ้ย ฝนตกนะ ใครก็เริ่มกิน โอเค คว้างระเบิดไปแล้ว โอเค ธนูเลยแหละเป็น skill ที่ผมชอบมาก เวลาเล่นตัวนี้นะ ตุ้มตุ้ม sniper โดนสอยอีกแล้วครับ โดนสไน sniper สอยอีกแล้ว โอเค เพิ่มเลือดนะฮะมันมี skill ดีตรงนี้แหละเพิ่มเลือดได้ วู้ฮู้วู้ฮู้ เป็นไง เล่นตัวนี้แล้วแบบคล่องขึ้นมาทันทีเลยนะ ตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบนะ เพราะมันคล่องตัว มันเป็นอะไรที่สุโก้ยโซยหมี่จริงๆนะครับผม บอกแล้วว่าเป็นอะไรที่คล่องตัวนะครับผม อ๋อผมเล่นคล่องตัวมากเลยตัวนี้ โอเค ไป ต่อเลย ไหน มีตัวไหน ให้กูเล่นอีกไหม เห็นแล้ว เห็นศัตรูแล้วครับ รู้สึกว่าจะโดนเก็บไปแล้วมั้ง หรือเปล่าหรือยังไง โอ้ยเหี้ยเหี้ย โอ้ยสัตว์เอ้ย มาหลังกูไอสัตว์ ไม่ทันได้รู้สึกตัวเลย ปุ้งเต็มหน้าไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งไม่ตายอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งยิงโดนทุกนัดเลยเยดโด โหแล้วแม่งมีบัฟด้วย โอ้โหไอ้เหี้ย แม่งนี่ไง แล้วเมื่อกี้ทำไมมี skill เลือดทำไมกูไม่กดปั๊มมา อืมไอ้เหี้ยเอ้ย ตรงนี้ไปกันมากันเยอะไอ้สัตว์ ไม่ไหวอะ โอ้ยสัตว์อะไรวะ เหี้ยชักเริ่มเสียคิวแล้วเนี่ย โอ้โหเหี้ยเสียไปเยอะเลยอ่ะ โดน sniper สอยไปแล้วเหรอ เยสชนะด้วยอ่ะ อืมเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลย อ่า โอเคก็นะ ก็เห็นกันคร่าวๆไปแล้วนั้นก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเอ่อซีเกเรทเดย์ครับผม